วิธีใช้งานไร้สายนะครับ ให้กดมาที่โหมดนี้นะครับ พอไฟสีแดงกระพริบ ให้เราเปิดรีโมทไปที่โหมดนี้ครับ กดเลข 1ค้างนะครับ จนตรงนี้เป็นไฟสีแดงค้าง สังเกตว่าไฟกระพริบให้เรากดเลข 2ค้างครับ พอไฟค้างเราก็ปล่อยได้เลยครับ เวลาเราจะใช้แบบโหมดไร้สายใหม่อีกทีเราจะต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ